เอาเจอช็อตเด็ดอีกบ่ใจเกตบานนี่
โอ้พี่น้องเมืองแหน่บุ
เมืองแน่
สายเลยจ้า
แดงเตี้ยพี่น้องแดงเตี้ย
แดงเต็มทีบเลย
เป็นเห็ดผึ่งแดงขาสั่นพี่น้องเห็ดผึ่งแดงเตี้ยเบิ่งแน่
อืม เมืองแน่จ้า
เอา หมานแล้วบานนี่หมานแล้ว
โอ้ ย
การเดินทางแต่ละเมืองยังว่าเดายากพี่น้อง
เดายาก
อ่าสวัสดียามเช้าๆพี่น้องทักทายกันอยู่ป่าบ้านหนองเม็กเด้อพี่น้องมื้อนี้เมื่อวานนี้ไปป่าบันบก ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศหลุ่นความมันพี่น้องกับยายเกต
สวัสดีค่ะมื้อนี้กะยายเก๋กับคุณทองปลากับผ้าพีผ้านอนเขามาให้บัตรน้องเมกในวันที่สิบสองเนาะสิบสองมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
เออ อ่ะตอนนี้เพิ่นพอเฮ็ดไข่เด้อพี่น้องพุ่นเครื่องโพ่นพุ่น ไข่โพ่นเนาะ
ไข่พ่นจ้า
ดอกยางงาม
สองดอกกระโปง
ช็อตแหลกแหงมันเป็นเฮ็ดไข่โพ่น
โปน พี่จ้า
เอฟซีพี่น้องก็ทักหลายหลายแต่มันบ่หลายพี่น้องเฮ็ดไข่โพ่นนี่
พ่อตายายเกดได้ปนเด้อจ้า
อืม พอได้แต่ตำแจวเนาะ
จ้า
เอาเฮ็ดหน้าแหลคือเกิดดอกเดียว
เฮ็ดตาแหละ
มึงแหน่ดอกยางงามเลยพี่น้องนะ
คุณ
เอาแดงเตี้ยกำลังเกิด แดงเตี้ยอีกพี่น้อง เกิดเลยเนาะเพิ่นนี่
แม่นจ้ะ
แต่แดงข้ามบ่ค่อยเกิดปีพี่น้องปีนี้ดอกน้องไก่ใบตองนี่
อืม
ดอกยางงาม
เอา ปาดขา
อื อขา ปุเลย เป็นเห็ดกอนาแห้ง
อุ้ยขาเบิ่ง
อีกจุ่มนึงพี่น้อง แดงหนาหรือว่าเห็ดกอโฮมสะแบงเนาะตัวนี้
จ้าพี่อีกตัวนึง
จุ่มนึง
ปานเห็ดก่อนเด้อ
เอาเปิ่งขาลายมันบ่ยายเกต
โอ้ยแม่นแล้วเนาะนะ ยมหนึ่งสามดอก ปกติเพิ่นนี่ได้สิออกดี
อืม แมน ปีนี้บ่ค่อยหลายเด้อพี่น้องเพิ่งร่วมจักเป็นอย่างไร
บ่บ่
เอาจุ่มนึงพี่น้อง
เอาเพิ่นขาลาย
บางปีเพิ่นได้เป็นพระเอก
แม่นจ้ะอืม
อีกจุ่มนึงยังงาม ถ้าเพิ่นนี่เกิดสิไข่อยู่เดียวนี่ มันเร็วเด้อพี่น้องเฮ็ดตัวนี้ถ้าเพิ่นเกิดเกิดคักอยู่เอาเจอช็อตเด็ดอีกบ่ยายเกตบานนี่
โอ้พี่น้องเมืองแหน่บุ
เมืองแน่
สายเลยจ้า
แดงเตี้ยพี่น้องแดงเตี้ย
แดงเต็มทีบเลย
อือ เป็นเห็ดผึ่งแดงขาสั่นพี่น้องเห็ดผึ่งแดงเตี้ยเบิ่งแน่
อืม เมืองแน่จ้า
เอา หมานแล้วบานนี่หมานแล้ว
โอ้ ย
การเดินทางแต่ละเมืองยังว่าเดายากพี่น้อง
เดายาก แตะมือพุ่นเนี่ยนี่
อืม
แตะมือเขาอ่อนพอกีไหวพุ่นเนาะ
พอจีไหวพุ่นล่ะหลายมือแล้วเพิ่นใหญ่สาเนาะ
จ้า
สองสามมือเลยได้เห็นจีไหว
แมน
เอา
นี่
กลับไปพุ่นได้หมองหนึ่งเนาะ
จ้า
เอา
ของป้าตะแบงเขาบ่ได้ไปเบิ่งเนาะ
แม่นปลาตะแบงบ่ได้ไป พุ่นละขามห้องหน่อยไปพุ่นหมองหนึ่ง
อืม นี่ อุ้ย
อุ้ย ดอกเต็มที่เพิ่นพี่น้องแต่ว่าบ่ทันเฒ่า
นั่งจ้า ผุนในอุ้มพุ่นอีก
เอาถอยกล่องก่อนเอาอีกดอกนึง้
อุ ยนั่นความมันยังวะ
เอา เพิ่งเขาใหญ่แม่นบ่
แม่น
เฮ้ยพี่น้อง
โอ้
จุ่มกระปุกลกเลยพุ่น
ย นี่จ้า
ปาด
แต่สอนบ่
เบิ่งแน่จุ่มสองมือโจมพุ่นแล้วสิได้พูน
ย
เฮ้ยดอกเพิ่น
คุณ
คักแห้งเอ้ามันแปลกๆเด้อพี่น้องมานี่ เดายากอีหลีความหมาน ใช่ล่ะ ทั้งคุณบ่เฮ้ยจุ่มนี่ก็ขนาดพี่น้อง
เจ้าของคนเฝ้า
หมานเร็วเด้อพี่น้องเฮ็ดตัวนี้ดอกเพิ่นใหญ่เอาตัวนี้ตับเต่าหรือว่าเผิงคุ้นตัน
ปูน ตับเต้าจ้า
ตัวนี้เผิงดำพี่น้อง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เผิงดำเผิงตับกล้วย เหลิมอยู่เลยครับบ่หลายจักเทื่อตัวนี้รุ่นแกงเที่ยงที่ละนี่
ยังแก่นันตันอยู่เด
เออ้
อ
เวอร์เลยพี่น้อง เห็นว่าดำๆกันแกงแสบเด้อพออีกบ่ทั้งนั้น
พออีกสองดอกจ้า
สองดอก
อุ้ย ยังไงก็ยายเก๋ก็ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อจ้าที่ทักทายเขามาถามอาการไข้แน่หรอจ้า
เพิ่นไปหาหมอเมื่อวานตอนบ่ายพี่น้อง มันแต่เฮ็ดผึ่งดอกบิ๊กบิ๊กพันยักษ์ๆเนาะมื้อนี้เนาะ หมานเร็วเด้อพี่น้องมื้อนี้
เต็มตาแล้ว
ที่เต็มตาล่ะ เป็นเป็นตับเต่าพี่น้องผึ่งคุณตัน
สี
อีกจุ่มนึง โอ้ยเสียดายเขาจะเอาไปก่อนเนาะ
อุ้ยค่ะ แม่เอาไปก่อน
สองจุ่ม
เฮ้ยได้รุ่นนี้เด้
พันใหญ่ได้อยู่นี่เนาะจุ่มนึง
แม่นจ้ะ ตรงไหนขาเพิ่น
ไม้เนี่ยมันจะเกิดประจำพี่น้องดอกนึง อีกจุ่มนึง
โอ้
อยู่นี่เป็นเหงาเลยพี่น้องสามดอก
หยาบหยาบ
โอ้แต่ละดอก มันหลากเฮ็ดอีกแล้ว
โอ้เป็นเงาจน
อุ้ยหลายดอกเนาะ
สี่
เอามันหลากเฮ็ดอีกคือเก่าแล้วพี่น้องจุ่มนี่คือเพลอแท้
สามคนเด้อพุ่น
อันตันเลย แดงเสียพี่น้องจีจุ่มเพิ่น
สามดอก
แต่ว่าเฮ็ดแดงเตี่ยเกิดดีเนาะปีนี้
แม่นจ้ะ
แต่ว่าแดงข้ามบ่ค่อยเห็นพี่น้อง
บ่ทันเกิด
ใส่ใบตอง
ของมันขึ้นวิทย์ใบตองน้อยเดียว
อืม
โอ้ยสดบ่แก้ว <laughs> ปัก
อืม ปวกปากนกแก้วว่ามันแดงเตี่ย
<laughs> ตอนจนมามันคือออกล่ามมาพี่
ตรงน้ำฝนเด้อพี่น้องตัวนี้ แกงแสบเพื่อกันก็จะคือเห็ดนางฝาเนาะ
แม่
พอแล้วบ่
แม่แล้ว
พอของใหญ่อีกแล้ว
โอ้จ้า
ตามหลายหลอบบ่ค่อยพอแน่นี่ฮะหล่นแกงเที่ยงอีกแล้วพี่น้อง
แม่น โอ้ ปลาใส่ราคาเพิ่น
ค่อยๆขาใหญ่แต่ได้ขาน่ะ
ปุ้ยพี่น้อง
<laughs> โฝดแน่เนาะ ดอกเดียวกินบ่เบิดเด้อพี่น้องผู้เดียวนี่
แม่น
พออีกแล้วเนาะ
พออยู่แล้วจ้า
เฮ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องดอกเห็ด
อุบาทอุเบียเนาะ
โอ้ย
ปุ
หล่นแกง้เที่ยงอีกแล้ว
ย
แกงสองดอกนี่พ่อเลยจุ่มนึงพี่น้องเผิงเขาใหญ่
โอ้ยเหลือ
เฮ็ดเผิงพวกนี่แม่งมีมักตอมเนาะ
แม่นเหลือข้าเจ้าที่นี่
อืมเรือเขาเจ้า เผิงหนาห่อพี่น้อง อีกดอกหนึ่งเนาะ
อืม
พี่กายเกิดหลายหลายนี่นี่ ปีนี้เฮ็ดพวกนี้บ่ปันใดพี่น้องพวกเพิงนาห่อเพิงนกยูงเฮ็ดตับเต่าพี่น้องตัวนี้
อืม หันดอกใหญ่
อีกดอกนึงตุ้ยขา
ขาใหญ่อยู่ตัวละเนาะ
ขาคืออวบคักแท้ อีกดอกนึง ตัวนี้ดันใบตองอยู่พี่น้องมึงเนี่ย
จักดอก
ดอกเดียวแต่ว่าใจแห้งผม
โอ้ ย ก็มาใหญ่แท้ปุ่น
เพิ่งคุ้นตันล่ะพี่น้อง
อีกดอกหนึ่งจ้ะ
อีกดอกหนึงตัวเบอร์เลยพี่น้องผม
แต่ดอกใหญ่ๆเลยมัน
อืม อ่ะที่ใกล้ในแต่เฮ็ดตับเต่านี่ล่ะพี่น้อง
แม่นพุ่นอีก
อาศัยดอกเพิ่น
โอ้ยบ่ได้นิ่ม
นิ่มบ่
นิ่ม
นิ่มปล่อยไว้เป็นเสือเรื่อยๆเนาะ
แม่นจ้ะ ของบ่หลาย
ดอกนึง พอได้แต่บ่หลายเด้อพี่น้องเอฟซีพี่น้องที่เคยมาป่าน้องเมก ช่วงนี้ก็จะมาพี่น้อง
อย่าหาว
อืมคนส่องป่าอาจสิมานอยู่เอฟพี่น้องมาอาจสิบ่ได้อีกดอกนึง เอ้ยดอกนี่
เฮ้ย
คือเหลืออยู่ เออ ได้กลมซองหาเลยเนาะ อีกดอกนึง มีหน่อยเลยยังคุ้มแทะเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกนึง ปันหลังอึง
แม่น
พอบ่ทั้งนั้น
พ่อสองดอก
สองดอกเนาะ
สองดอกจ้ะ ที่เอาไปเป็นเสือ
เอาเป็นเสือป่าย่างเนาะอีกสองดอกอู้แนมบดีบ่เห็นเด้อน่ะ
แม่น บ่เห็นยังวะ
อยู่ใต้ใบใหม่คนพี่น้อง อีกดอกนึงพี่น้องตุปุอยู่
พี่อีก
จูมหนึ่งจูมหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง
อย่างลบไปลบมาเนาะ
อืม เปิ่นขมิ้นพี่น้องตัวนี้
ออกหน่อยร้ายจนแหว่ง
เปลี่ยนขึ้นมาป่าบนมาพอเฮ็ดกอดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้ขาเป็น
เอาปัวกิน
ปัวกินเบิด
อู้ตาสิได้ ถ้าอยู่ดอกยังดีอยู่ดอกเพลออยู่ดอกเดียวพี่น้อง ดอกเดียวเป็นยังพูน
พูด มึงเด้อขาพูด
อุ้ย พอดีอย่างไฟปนเนาะ
จ้า
หน้าขาวก็เอาเด้อพี่น้องมา
ตาที่สามติ่มมาเนาะ
เพิ่งว่า
เพิ่งว่าก็ออก
เฮ็ดหยังทางนั้น
แดงหมาก
เฮ็ดหยังก็เอาขอให้มัน ถ้าอยู่มันตับเต่ามาสองตาเลยเนาะ
จ้า
ตับเต่าครับเพชรเผิงเขาใหญ่หน้าหวานดอกยางงาม
งามเนาะ
อยู่ดอกเดียว
โมบันมา
อืม ตัวนี้แดงน้ำหมาก ย่ำหลายก็หลายคือสิเก็บบ่เบิดนี่เด้อพี่น้องเฮ็ดนี่
แมน
ช่วงเพิ่นถอยนี่ก็เอาแน่อยู่ ต้องขยันหน้าขาวจุ่มงามๆ วัดวังหันบ่มีไผแหนมบ่ได้หน้าขาวนี่ หน้าขาวขาวดิน
ตอนนี้งอเพิ่นแน่
อืม เฮ็ดหยัง
เฮ็ดไอ้
แดงหนา
แดงหนาจ้ะ
อุ้ยปันเฮ็ดกอมันจุ่มเฮ็ดกอเนาะ
แม่นจ้ะ
จุ่มหนึงแดงหนาเด้อพี่น้องเลย
อืม
ปันจุ่มเฮ็ดกอใส่ใบตอง อู้ดอกยางงาม
งามแฮะ อุ้ยว่ามันเฮ็ดกอแล้วเลย
อ่ะหนาหวานพี่น้องแม่นบ่
นาวัดนั่นนาแหละพี่อีกดอกหนึ่ง
โอ้ย ดอกยางงามตัวนั้น
เอ้
เอาหลังสามเริ่มแล้วพี่น้อง
ย แม่นบ่
แม่น
แม่นสิเริ่มมึงสิจังได
เอาเนี่ยบ่ไหลเนาะ
แม่น
อืมดอกนึง
ปาด
เดายากเด้อพี่น้องเฮ็ดปีนี้
นี่
เมื่อนั้นเฮ็ดกอขึ้นมือเดียวเนาะยายเกด
จ้ามันรุ่นมากกับบ่มี
ตัวนี้ทานใหญ่ทานโตน
แทนตูนจ้า
เอาเพิ่งขมไอ้เพิ่งขาลายพี่น้อง
บ่ว่าเพิ่งคม
<laughs> ขมขาลายมันเบิดแล้วบ่
แม่นจ้า
เอาแม่นอยู่ตัวละ ย่ามได้สิบูมเฮ็ดเผิงทุ่มนี่เนาะ แต่ก็เริ่มพ่อแน่แล้วล่ะพี่น้องเผิงเลือดหรือว่าเผิงขาลายพี่น้อง
คันจังสี่ก็ก็กุกแล้ว ดอกตะเปาะอยู่
เห็นแต่เหลี่ยมเป็นแดงๆ
อืม
เฮ้ยอย่างสวยเลยพี่น้อง
นั่น ว่าบ่เฮ้ย
โอ้ ย ขอเต็มพ่นบางเนี่ยเนาะ
บ่เต็มคือเหมือนนั้นเนาะ พี่
ดีดีแห้งเนาะเพราะคนบ่เห็น
นั่น แมน
กำลังบานงะเด้อพี่น้องงะบ่ทันแห้งดอก
จ้ะ นะพอดี
อืมแม่นเพิ่งน้ำบ่อยบ่ใช่เกตเบิ่งเบิ่ง
เขาก็ว่ามันแมนแล้วสีผิวบน <laughs> นั่น
อืมแม่นอีหลี
แมน
ดีดีขนาดนอก ดีดีปานนี้ล่ะเขาเจ้าคอยบ่เห็นเมืองแน่
แม่ จะค่อยเป็นเฮ็ดยายเกด
อะมาสรุปผลงานยอดใดยอดหมานผลงานการเดินทางเขาป่าบ้านหนองเม็กพี่น้อง ไปสองหมายผลเด้อมื้อนี้ลงทางป่าย่างเนาะ
จ้า
ขึ้นทางป่าบน
ตามหมาย
หัวสีหมานพี่น้อง เอาสรุปแล้วก็หมานอยู่พี่น้องเอาหมานจนได้
มันดอกใหญ่ <laughs> เพิ่นบอก
มันย่อนดอกใหญ่เนาะ เมืองแน่พี่น้องเฮ็ดผึ่งเขาใหญ่พุ่น แต่ละจูมไอ้ไอ้
แต่สะอ่อน
สามดอกนี่เต็มหม้อพุ่นเด้อพี่น้องนี่
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ก็สิเป็นเฮ็ดตับเต่า
ตับเต่าล้วน
อืมตัวนี้เป็นตับเต่าล้วนตัวนี้ข้างล่างก็สิเป็นเฮ็ดแดงขาเตี่ยเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะขึ้นป่าบนก็ได้พวกเฮ็ดกอเฮ็ดร่วมทั่วไปพี่น้องเครื่องกระตา
นี่จ้ะ
อ๋อเป็นเฮ็ดช่วงเฮ็ดบ่ค่อยหลายปานใดเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ เอฟ ซี พี่น้องทางเงินทางไกลที่มากอ่ะอย่ามาเห็นเมื่อยเท่าพี่น้องมาเสียค่าน้ำมันซื่อๆเฮ็ดบ่หลายเอาไว้ให้คนส่องป่ากับเจ๊เกตเก็บ
แม่นแล้วว่าดีแตะเพิ่น
อ่ะเบิ่งยอดได้ยอดมันกันสิแม่นเดินทางกลับล่ะพี่น้องบานี้ สำหรับคลิปนี้ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมคอยรอลุ้นน้ำกันมืออื่นผลละพี่น้องที่เขาป่าไม้ใด สำหรับไม้ป่าปั่นน้องเมฆนี่คิดว่ามีหน่อยแล้วละเนาะ
โอ้บ่มีเลยแล้ว หายากแฮะ
ถ้าหูห่มหูไม้เด้อพี่น้องคอยสิได้
นี่ยังฟุกไปพอเฮ็ดเปิงตับเต่าเท่านั้นแหละ
อืมถ้าเขาบอกเอาก่อนกับมันแต่เสาพุ่นละเนาะ
แม่น แม่นจ้ะ
ส่วนเฮ็ดตัวนี้ก็มีป้าปลายพี่น้อง
เขาเจ้าเอาก่อนอีกไม้หนึ่ง
อืม แกงหวานหวานพี่น้องตัวนี้แต่ว่าได้บ่หลาย
พอดีละแกงเที่ยง
อ่าเอาลุ้นน้ำกันมืออื่นพุ่นละพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งพอกันไม่มืออื่นคอยลุ้นความหมานน้ำกันไม่มืออื่นพี่น้องมื้อนี้กับหมานสุดยอดอยู่ แต่ว่ากลัวสิหมานนี่ก็เอาการเติบอยู่นะ
เอาจนเสียงแตก
เอาคอยลุ้นน้ำกันมืออื่นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณถูกไลค์ถูกแชร์อยู่ดีไม่แห้งพอกันไม่พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ